ดวงอาทิตย์ยังขึ้นทางทิศตะเวนออก ปัญหาในทุกๆทางก็สิมีทางออก ใจโทรมๆที่ยังช้ำชอก สู้เด้อ ยูทูบเด้อ เห็นไหม ยูทูบตื่นแต่เช้า เป็นจังใดพ่อใหญ่โอ๊ต เก็บไปพ่อใหญ่โอ๊ต โอ้ อาทูบตะกูแตงเด้อ โอ้ อาทูบ อานุนตะกูแตงเด้อ ขี้ เอ้ยเนาะ มันสิถืกคนผู้น้อยข้างหลังนะ พุ่น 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 ถอย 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 อานุนน่ะจึงมิแตง เออ <laughs> โอเค โลซะปองปลอยวะคือ เออ เออ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ เสียงนู้น เสียงเนื้อ เสียงเร็ว เสียงให้ยูทูบหน่อยเร็ว เสียงยามเช้าหน่อยเร็ว เออ เออ ยกสองขาด้วย นี่ ท่าใหม่ ท่าใหม่ ยกสองขาด้วย ดี ปรบมืออันนู้นนะวางอ่ะ ตาตีนะไว้ ตาตีอันไอ้เนอะ ปรบมือ มึงมัวขณะดึงกันนะคี ฮะ เออ โอ้ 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 <laughs> เออ อันนู้นหยอกน้อง นู้นไอ้นู้น โอ้ยเนาะ โอ้ <laughs> วิ่งหนี โอ้ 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 เนาะ ย้อนเจ้าแหละ เฮ็ดให้มันตื่นแต่เช้า โอ้ ถืกบัก เอ้า ยังหินอันนี้ดินแข็งแล้ว พุ่นติดขา โอ้ยเนาะ อันนู้นได้ไหม โอ้ อยู่ซะวะ เงียบเลย เงียบ พ่วง พ่วง แม่ปลองอ่อน มึง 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 เดี๋ยวตำมันนุนอ่อน มึง มึง ตำมันนุน อย่าเทินจี้ จี้ทางไหนเนี่ย ปลอนจี้ทางไหนเนี่ย จี้ห่างๆ เนอะ กี่ ก็ โอ้ยเนาะ อนุนเป่าให้ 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 เป่าให้น้องหน่อย นุนเอ้ย เป่าให้หน่อย เจ็บตรงไหน ยูทูบ โอ้ยเนาะ โอ้ย โอ้ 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 จุบหัวผิดแล้ว <laughs> ผิดคน นั่งอีกแล้วคุณ นักง่ากระถือหัวโป๊ะ โอ้ <laughs> ยูทูบ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ ตรงนี้ เดี๋ยวนุนเป่าให้น้องยูทูบ โอ้ โอ้ เอ้ยเนาะ โดนงาโดนเมื่อวานดีหัวไม่แตก วันนี้น้ำค้างหมอกลงแรงเลยวันนี้ <laughs> กว้าบะงากว้าบะคือ โอ้ ถูกงา โอ้ย งา เอ้ย งา โอ้ย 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 เสียวงาเด้ ข่อยหัวแตกเลยตีเนี่ย โอ้ อีหัวเราะ สวัสดียามเช้าทุกท่านเลยนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ จักอะไรดอกนี้ พอๆ กับยูทูบเลย ตื่นมาก็ว้าวุ่นวุ่นวายเลย นุนกับย่าก็ไม่ตินหรอก ไอ้นุนนี่ เอ้ยเนาะ เอ้ย ไปแล้วขนุนเขาไปแล้ว อ่ะ ไหน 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 ไปทางไหนนี่ เออ เออ จับ เออ จับ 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 งางกล้อย งางกล้อย โอ้ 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 เต้น เต้น เต้นกล้วย โอ้ โอ้ <laughs> เอ้เนาะ อันนั้นเลยลำลีลำไหลเท่ๆ เดี๋ยวนี้ ยี่ เหม็นปาก อื้อ เหม็นปาก อื้อ โอ้ย ดู อันนู้น เอ้ย ไปได้แล้ว โอ้ย ไอ้จิงเคนปลาคือ เฮ้ย ไม่เอ้ย อื้อ อื้อ เฮ้ย ไม่เนี่ย กูแซง เออ โอเค เออ กูแซง เออ เออ รักยูทูบครับ <laughs> ยูทูบ เอาเป่าหัวให้ยูทูบหน่อย กระดูด เป่าหัวให้ยูทูบหน่อยเร็ว เฮ้ย เนาะ เสพเพลงเนาะ นุนเนาะ ดูยูทูบอยู่ <laughs> ทำหน้า มิแซง มิแซง คนนี้แล้ว อันนู้น โอ้ย อยากจุ๊บยูทูบ <laughs> โอ้ จุ๊บพ่อก็ได้กันนู้นว่า โอ้ จุ๊บอะขี้ก็ สำโอยนี่ไหมเอ้ย เนาะ มา มา เอาไปถิ่มเองมาพี่ เอาบุงกี้ออก เฮ้ย ไอ้เกิดหมอตัว แทงแล้วครับ แทงไม่ยับครับ แทงแล้วครับ แทงแล้วครับ อ่ะ แสดงอีกว่าอันนู้น
เก็บ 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 ไปเก็บ ไอ้ดู เอ๊ะ เอ๊ะ ตรง เย้ เนาะ ไหม ไหม เออ ไหม นู่น เย้ เนาะ บ้า กินเลย กินเลย
โอ้ ถอย ถอยหลังแล้วพี่ โอ้ อันนู้นถอยแล้ว อันนู้นจะเหยียบอาตูบแล้วนั่น จ้า จ้า เยอะ โอ้ เออ เออ ตายละ จู จู จ้า จ้า คนหนึ่งแม่เยอะ โหยว่าแล้ว ลูกนอนอยู่ดีๆ ก็ไปกอดอยู่นั่นแหละ มันก็ตื่นตีบัดทะนี ให้จิปัดส้มหนึ่งแม่จ้ะ ให้พ่อใหญ่ออดไปทอง สายๆ จะได้ไปงาน ญาได้มา ยามมา มามื้อนี้บ่ จักแล้ว ไปวันที่ 11 บ่ จักแล้วก็มึงใหม่วะเนาะ มึงมา มึงใหม่ก่อน โคกเสียงหน่อยเร็ว พรทิพย์ อะไรสิเกิดมันก็ต้องเกิดใช่ไหมพรทิพย์ ไปแล้ว คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ1ไลค์ก็คือ1กำลังใจนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ